เราต่อเนื่อง อมีประเด็นล่าสุดท่านผู้ชม นายกบาโรโรเลยเมื่อเช้า เดี๋ยวจะได้ต่อเนื่องเรื่องการเมืองไปด้วยเนี่ย เอาไหน อาน้ำเต เมื่อเช้านี้ บอกเกี่ยวกับสแกมเมอร์ ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าทำปราบสแกมเมอร์ยึดทรัพย์หลักหมื่นล้าน เตรียมขยายผลมีขายใหญ่คนไทยด้วยหรือไม่ หลังจีนเทาสับปรังเคแกใช้คำอย่างนั้น ลักไฟ ใช้ไอ้ที่ขุดบิตคอยที่วันก่อนไปแถลงด้วย
ค่ะ
ทำรัฐศูนย์ไป สองพัน ล้าน ขณะที่ก็มีการตอกกับพรรคเพื่อไทย ที่ไปกล่าวหาว่าไร้ประสิทธิภาพ บอกว่าคนแต่งตั้งท่านทำงานห่วยจริง แล้วย้ายไปสาธารณสุขดูแลชีวิตประชาชนทำไมอ๋อหมายถึง ที่ไปบอกว่าขอให้ออกจากกระทรวงมหาดไทยเพราะทำงานห่วยทำงานไม่เป็น แล้วย้ายผมไปสาธารณสุขทำไมที่ยื่นข้อเสนออันนั้นเนี่ยดูแลชีวิตประชาชนนะ คุณอนุทินเช้านี้ ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหลากหลายสถานการณ์ในช่วงนี้รวมถึงสแกมเมอร์ ถามกลับว่าตอนนี้มีอะไรที่ถาโถมผมเหรอ พร้อมถามกับสแกมเมอร์ว่าเคยมีใครยึดทรัพย์และเงินทีเดียวหมื่นล้าน เคยมีใครประกาศชื่อคนอยู่เมืองไทยมานานและมีเครือข่าย ที่ผ่านมาทุกคนเงียบกันหมด รัฐบาลไหนทำได้แบบนี้ ผมนี่แหละประกาศรายชื่อสแกมเมอร์และเส้นทางเงิน ยึดอาทรัพย์บ้านที่ดินเรือยอชต์หุ้นรถ เมื่ออายัดเสร็จ ก็มาถามว่าทำไมไม่ดำเนินคดีอีก อาคนที่ถามเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นคุณโรมใช่ไหม
ค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าคนถามไม่รู้เรื่อง การอายัดต่อไปก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนนั่นแหละ แล้วแกก็ยกถึงวันก่อนที่ไปแถลงเรื่องขุดบิตคอยน์
ใช่ เรื่องการจับเครื่องขุดบิตคอยน์มูลค่า สามถึงสี่ พันล้านบาทนะคะ ท่านนายกบอกว่าคนเหล่านี้นอกจากจะทำความชั่ว แล้วก่อให้เกิดความเสียหาย
อืม
ก่ออาชญากรรมในประเทศ ยังมีการลักไฟมาใช้เสียหายไปแล้วประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท ไม่เคยมีรัฐบาลไหนไปดูแล เมื่อวานนี้ท่านบอกว่าท่านเชิญผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาพูดคุยให้ไปดำเนินการ ก็จะได้เห็นอีกว่ามีขาใหญ่อะไรอีกหรือไม่ที่ไปลักไฟใช้ค่ะ
อ่าคือสมัยก่อนก็จับไอ้ขุดบิตคอยน์อะ
ค่ะ
ลักไฟหลวง อ่าไม่มีรัฐบาลไหนไปแถลงข่าวด้วย
ค่ะ
เพราะคุณอนุทินเนี่ยไปดูเลยตอนที่มีการแถลง แล้วก็บอกดูเดือดทีเดียว ส่วนมาตรการเชิงรุกในการปราบสแกมเมอร์ นายกยกตัวอย่าง ดำเนินการเรื่อยๆ อ่ะ ก็ไล่ดู อ่าสแกมเมอร์สแกมเมอร์ที่ข้ามฝั่งมาในประเทศไทยหลังถูกทรมานเหยียบกับระเบิดไปแล้วนี่หมายถึงจีนที่เข้ามาทางสระแก้วจำได้ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องการเมืองไม่มีอะไร การที่มาอ้างว่าผมเนี่ยถูกปรับออกจากมหาดไทยเพราะทำงานช้าไม่มีประสิทธิภาพ คุณอนุทินสวนทันที คงลืมอ่านโพลไปว่ายุครัฐบาลเศรษฐาและรัฐบาลแพทองธาร นอกจากสองคนนี้เนี่ยคือเศรษฐากับแพทองธาร ผมนี่อันดับสองนะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้อันดับสองเลย ผมได้อันดับสองทิ้งลำดับสามห่างด้วยมีความคุย เพราะฉะนั้นเวลาพูดไปเรื่อง คนไม่รู้อะไรก็ คิดอะไรไม่ได้ก็โทษโน่นโทษนี่แต่ของผมชัดเจน อนุทินใช้คำว่าถ้าห่วยจริง
การที่ขอมหาดไทยคืนแล้วก็ย้ายตนเองไปอยู่สาธารณสุข ถ้าห่วยจริงไม่มีประสิทธิภาพจริง คนที่ขอให้ออกจากมหาดไทยที่รับผิดชอบความมั่นคง จะเอาคนห่วยๆไปดูแลชีวิตประชาชน จะไม่ยิ่งหนักไปกว่าเดิมหรือ
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้ห่วย
ผมไม่ได้ห่วย
ท่านบอกว่าทำงานได้ดีทุกคนก็ชม
นี่ส่วนการที่อดีตนายกรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาเก่าแพทองธารชินวัตรแชร์โพสต์ไอจีสตอรี่แล้วก็ใช้ข้อความขึ้นมาดูซิ เอ้า ต้องจินตนาการเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งไหนลองเสียงซิ
ค่ะ และแนบแนบข่าว เอ้า
อีกสักนิดหนึ่ง
เอ้า
อืมโอเค อืม
<laughs> ท่านก็บอกว่าคือก็มีการแชร์ข่าวของ The Standard อะนะคะ
นั่นแหละ
แล้วก็
อ่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยใช้คำว่าเอ้า
ค่ะ
อ่าคุณอนุทินบอกว่ายังไง
คือท่านอนุทินเนี่ยก็บอกว่าประเด็นนี้ที่มีการแชร์ข่าวจากคุณอุ๊งอิ๊งท่านรู้เรื่องดีหมด เวลาที่คุยกันก็มีนายกอุ๊งอิ๊งทุกครั้ง
และมีหมอพรหมินทร์เลขาธิการนายกอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมว่าไม่ได้ถูกปลด และภูมิใจไทยถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
การที่มาบอกว่าอนุทินทำงานช้ามันจับโกหกได้หลายอย่าง เพราะคะแนนโพลผมมาที่สองซึ่งดีแล้วโชคดีไม่มาที่หนึ่งนะ ถ้าทำงานไม่ดีจริง ทำไมถึงปรับไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นี่
ไม่สแกมเมอร์มัน fail ตรงไหนอะ มีใครเคยยึดเงิน อายัดเงินอายัดทรัพย์สินทีเดียวหมื่นล้านมีใครกล้าประกาศรายชื่อ คนที่บอกว่า อยู่มา อยู่เมืองไทยมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครกล้าประกาศรายชื่อดูเครือข่ายดูอะไรต่างๆทุกคนก็ เงียบกันหมดมีรัฐมีรัฐบาลไหนที่ ที่ทำได้เช่นนี้ ตอนบ่ายประกาศรายชื่อสแกมเมอร์เครือข่ายเส้นทางเงิน ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ บ้านที่ดินเรือยอชต์ใบหุ้นเงินสด หนึ่งหมื่น สองพันล้านบาทใช่ไหมสามร้อยแปดสิบหกล้านเหรียญสหรัฐ พอพออายัดเสร็จก็บอกเอาแล้วทำไมไม่ดำเนินคดี คนถามก็ไม่เคยรู้เรื่อง อายัดนี่เป็นอายัดเนี่ยเขาก็ดำเนินคดีต่อทันทีมันมีขั้นมีตอน นะ แต่พอบ่ายก็ไป จับไอ้เครื่องขูดบิตคอยน์ จับตั้งตรงนั้นก็มูลค่าก็น่าจะสัก สามพันสี่พันล้านแต่ที่มันได้มากกว่านี้คือไอ้พวกนี้มัน นอกจากมันทำชั่วมันทำความเสียหายให้กับบ้านเมืองก่ออาชญากรรม นะมันยังลักไฟใช้ ไฟที่มันลักใช้เนี่ยมูลค่าประมาณเสียหายไปแล้วประมาณ สองพัน ล้าน ไม่เคยมีรัฐบาลไหน ไปดูแล นะเมื่อวานผมก็ เชิญผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมา แล้วก็ บอกให้ไปดำเนินการ การดำเนินการอย่างนี้มันก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีขาใหญ่รายอื่นอีกหรือเปล่า ที่ลักไฟใช้ขนาดนี้ไอ้พวกจีน เทาจีนสับปะรังเคพวกนี้มันยังใช้ มันยังขนาดมันเป็นคนคนคนต่างชาติมันยังแอบใช้ไฟของไทยได้และขาใหญ่ประเทศไทยมีหรือเปล่าเราก็ต้องไปดู มันก็มันก็เกิดการขยายผลมากมายนี่แหละครับ สองเดือนเอง นะทำงานกันหมดทุกคน
ในฐานะที่เป็นนายกแล้วมองถึงเชิงรุกยังไงต่อการแบบเดินหน้าปราบสแกมเมอร์ต่อทั้งเรื่องสถานที่เรื่องการฟอกเงินเนี่ย
อืม ก็ ดำเนินการ ไปเรื่อยๆไอ้สแกมเมอร์คนหนึ่งเดินข้าม กลัว โดนทรมานที่ ฝั่งตรงข้ามเดินข้ามเข้ามาโดน กับระเบิดไปแล้วเห็นไหมก็จับได้มาอีกคนหนึ่งใช่ไหม เรื่องการเมืองมันก็ไม่มีอะไร มาบอกผมอะไรนะ แต่ก่อนถูกปรับออกจากมหาดไทย เพราะว่า ทำงานช้าไม่มีประสิทธิภาพ ลืม เขาลืมอ่านโพลไป ในยุครัฐบาลท่านเศรษฐาท่านอุ๊งอิ๊งนอกจากท่านเศรษฐาท่านอุ๊งอิ๊งผมก็เบอร์สอง นะพรรคพรรคท่านเองยังไม่ได้เบอร์สองเลย เบอร์สองทิ้งเบอร์สามห่างด้วย นะเพราะฉะนั้นเวลาพูดก็พูดไปเรื่อยเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง คิดอะไรไม่ได้ก็โทษนู้นโทษนี่ไว้ก่อน แต่ว่าของผมชัดเจน แล้ว ถ้าเกิดห่วยจริงๆนะ การที่ ย้าย เขาไม่ได้ปลดผมออกนะที่ผมพูดพูดอย่างสื่อไม่ไม่พูดไอ้ไอ้จุดสำคัญ เขาบอกว่าเขาจะขอมหาดไทยคืนแล้วให้ผมไปอยู่สาธารณสุข ถ้าผมห่วยจริง ไม่มีประสิทธิภาพจริง คนที่ขอให้ออกจากมหาดไทยซึ่งรับผิดชอบ เพื่อความมั่นคง ไปดูแลชีวิตประชาชนถ้าเอาคนห่วยๆไปดูชีวิตประชาชน โอ้โห ไม่ยิ่งหนักไปนั้นนะแต่แต่ว่าไม่ได้ห่วยหรอกครับ นะครับ ท่านก็บอกว่าทำงานได้ดี นะทุกคนก็ชมเนี่ย
มาถึงวันนี้เต็มสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
อืม <laughs> เดี๋ยวให้ไปอ่ะเดี๋ยวหาว่าคุย
นึกว่าจะแบบ
เดี๋ยวหาว่าคุย
โค้ชอุ๊งอิ๊งเขาแชร์รูปที่ท่านนายก
ที่ใหม่เลย นะครับเพราะว่าอย่างที่บอก เวลาคุยกันก็ก็ คือท่านนายกอุ๊งอิ๊งกับผม นะแล้วก็ คุณหมอภูมิพรหมินทร์เท่านั้นเองแล้วก็รู้เรื่องหมดทุกอย่างทุกอย่างก็ผ่านไปหมดแล้ว ก็อย่าลืมว่าไม่ได้ถูกปลด พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
หมายถึงเอาที่ที่มีภาพท่านนายกกับ
คือคือนึกสภาพคุณทำงานห่วย ที่มหาดไทยทำงานไม่มีประสิทธิภาพเหมือนที่ท่านสุริยะหรือ อีกท่านว่าจำจำไม่ได้แล้วใคร นะ ใครก็ไม่รู้แล้วก็แล้วก็บอกว่า ทำงานไม่มีประสิทธิภาพทำงานช้าผมคือมันมันจับโกหกได้หลายอย่างเลย โพก็บอกผมมาที่สอง ใช่ไหมทั้งสองนายกเลย ซึ่งดีแล้วโชคดีไม่มาที่หนึ่ง นะแล้วก็ ถ้าถ้าทำงานไม่มีประสิทธิภาพจริงเนี่ย ต้องไม่ปรับไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชน อันนั้นยิ่งอยากยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยถ้าถ้าเอาผมถ้าผมไม่มีประสิทธิภาพเอาผมไปอยู่สาธารณสุข โหเอาคนไม่ได้เรื่องไปดูชีวิตประชาชนคนแต่งตั้งนี่แย่เลยนะใช่ไหมผมก็เลยเลยเลยคิดว่าที่บอกมาทั้งหมดคนที่พูดออกมาสัมภาษณ์เอาไว้ รอคนที่ อยู่ในการพูดคุยกัน นะต้องรู้ต้องต้องต้องฟังข้อมูลจากคนที่อยู่ในการพูดคุยกันเป็นยังไง ใช่ไหม คนที่ไม่รู้เรื่อง มาพูดก็อย่าไปฟังเพราะ เขามาไม่ถึง
คงหมายถึงคุณศักดิ์ศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญคนละระดับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้บอก
ค่ะ
ระดับที่ไม่อยู่ในวง คือคุณอนุทินเนี่ยมีเรื่องนี้ที่ได้คุยกับคือนายกตอนนั้นคือคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
เรียกไปคุยที่ทำเนียบขอคืนมหาดไทย แล้วต่อมา คุณหมอพรหมินทร์ไปที่กระทรวงมหาดไทย และคุณอนุทินปฏิเสธก่อนที่ต่อมาจะถอนตัวเพราะมีเกิดเรื่องอะไร คลิปเสียงคุณเซน
คลิปเสียงฮุนเซน
เป็นจังหวะถอนเลย แต่ทางฝ้าของเพื่อไทยบอกทำงานไม่ได้เรื่อง พยายามจะบอกว่า อาจจำได้ไหมสมัยเป็นมหาดไทยแปลว่าดูแลการไฟฟ้าภูมิภาค
ค่ะ
บอกให้ตัดไฟตั้งกี่ครั้งไม่ยอมตัด ย้ำแล้วย้ำอีกไม่ยอมตัด กระทั่งต้องให้นายกรัฐมนตรีลงมาสั่งให้ประชุม บังคับให้อนุทินไปตัด ถึงยอมตัด
ค่ะ
ไอ้ตอนนั้นมันฝั่งสแกมเมอร์ฝั่งเขมร เอาฝ้าของคุณศึกสิทธิ์เนี่ยจะพยายามเน้นประเด็นนี้ ทำงานไม่ได้เรื่อง ตั้งแต่สแกมเมอร์เนี่ยกระทั่งจีนต้องเข้ามากว่าจะยอมตัดไฟ
ค่ะ
ไอ้นี่เนี่ยถ้ามองมุมนี้ตอนนั้นคุณอนุทินก็ บอกกันมองว่าก็สั่งมาสิ จำได้ไหม
จำได้
ทางด้านของรัฐบาลก็บอกก็สั่งแล้วไง ทางนี้บอกก็สั่งมาสิ
แล้วคุณอนุทินบอกว่าต้องไปดูว่าใครเป็นเลขาสมชตอนนั้น
เออมันก็เลย คือตอนนั้นก็คือเลขาคนเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ฉัตรชัยบางชวด สุดท้ายก็ต้องประชุมกันฉุกเฉินตอนเย็นเลยผมจำได้ ก่อนที่คุณอนุทินจะลงมาตัดก็ตัดตอนนั้นยังจำได้เลยทำภาพเนี้ย
ค่ะ
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับแล้วถึงจะไปตัด ไอ้ฟากเพื่อไทยนี่ก็บอกนั่นไง กว่าจะตัด ทำงานไม่ได้เรื่อง อาคุณอนุทินบอกไม่ได้เรื่องอะไร ถ้าไม่ได้เรื่องผมจะได้อันดับสองเหรอ รัฐมนตรีเพื่อไทยยังไม่มีสักคนเรียนได้อันดับสอง
ค่ะ
นี่เป็นการโต้ตอบ